สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีกุมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีกุมทุกๆท่าน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกุมนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำและบอกอะไรบ้างนะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกุมนะคะ มีไพ่ Major Arcana มา ทั้งสิ้นนะคะ ใบแรกคือ The Hermit ใบที่สองเป็น The Wheel of Fortune และใบที่สามคือ The Magician นะคะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกุมนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวอะไรนะคะ ก็ขอให้หมั่นศึกษาทบทวนและเรียนรู้ฝึกทักษะ วิชาชีพของคุณให้พัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต้องมีการใช้ทักษะเจรจาการสื่อสารที่เป็นทางการเป็นสากลมากขึ้นนะ เพื่อที่จะทำอะไรให้ราบรื่นมากกว่าเดิมนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายต่างๆในชีวิตเข้ามาจาก Wheel of Fortune นะคะ ใครที่กำลังอยู่ในช่วงชีวิตขาขึ้นนะ ก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะ ว่าต่อไปในอนาคตนะคะ มันจะอยู่เข้าสู่ช่วงชีวิตที่เป็นขาลงได้นะคะ เหมือนกงล้อของชีวิต จะมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงต่างๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรู้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคุณก็ระมัดระวังวางแผนการใช้ชีวิตของคุณให้ดีนะ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดถึงเวลาที่เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่เป็นขาลงนั้น คุณจะได้ไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าวิกฤตนะคะ หลายๆอย่างในชีวิตเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ถึงขั้นที่เป็นช่วงที่ขาลงถึงขั้นแย่นะ เพราะว่าช่วงระหว่างที่เป็นขาขึ้นเนี่ยคุณได้วางแผนจัดเตรียมทุกๆอย่างเอาไว้เพื่อรอคอยอนาคตแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถเป็นการพุ่งขึ้นไปได้ไกลกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกุมนะ มีไพ่แทนตัวเองเป็นสี่ถ้วยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยของชาวลัคนาราศีกุม ค่อนข้างที่จะการตัดสินใจไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะนะคะ ถึงแม้ภายนอกนะของคุณนะคะ จะดูเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เด็ดขาด เป็นคนที่เด็ดขาด ชัดเจนเจนจัด แต่ภายในใจของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะหวั่นไหวมากขึ้นนะคะ การบริหารงานในเดือนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณสามารถคุมอยู่ไหมคุมอยู่นะ บริหารได้ไหมบริหารได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นดีมากนะคะ ต้องบอกแบบนี้ เพราะอะไร เพราะมันมีสองเหรียญเข้ามานะคะ อยู่ในกำมือคุณแหละ นะบริหารได้แหละแต่ยืนก็ไม่มั่นคงหลายๆอย่างผ่านพ้นไปได้อะแต่ไม่เรียบร้อยถึงขั้นดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไพ่เลยบอกว่าให้คุณไปเรียนรู้พัฒนาทักษะตัวเองขึ้นมาอย่างที่บอกเป็น Hermit นะคะ The Wheel of Fortune และ Magician เนาะเรียนทุกอย่าง แต่ดูเหมือนตัวเองจะเป็นเป็ดน่ะนึกออกใช่ไหมคะเป็นมนุษย์เป็ดคือทำทุกอย่างแต่ไม่ดีสักอย่าง ทำได้หมดแต่ไม่เด่นสักอย่างเพราะฉะนั้นแล้วเลยต้องไปพัฒนา skill ของตัวเองนะคะขึ้นมาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงนะ แบบ ราชาไม้เท้านะคะ King of Wands นะ นี่เป็น Hermit ด้วยนะคะแล้วก็ต้องใช้ Magician ตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะ เนี่ย ถามว่าความสำเร็จของคุณมาไหม มานะ มาได้ด้วยนะคะ มันเพียงแต่ว่าตัวคุณเนี่ยไม่อยากที่จะเหนื่อยมากทำอะไรที่ลงทุนลงแรงหนักมากทำให้ตัวเองเหนื่อยมากๆคุณจะไม่ค่อยเอามันก็เลยไปเป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรคของคุณขึ้นมานะทำไมถึงบอกว่าความสำเร็จของคุณมานะคะ สี่ไม้เท้านะไพ่แห่งความสำเร็จ นะคะคุณอยากให้สำเร็จคุณก็ต้องพัฒนา skill ขึ้นมาปัญหาที่เจอนะ วางแผนให้ดีนะคะอย่าหนี อย่าหนีปัญหามองวิสัยทัศน์ไปข้างหน้า ให้ชัดเจนให้กว้างไกลนะคะแล้วคุณจะ ดีมากขึ้นกว่าเดิมเนาะใช้ช่องทางการสื่อสารต่างๆนะช่องทางออนไลน์ช่องทาง TikTok เครื่องมือทุกเครื่องมือที่คุณมีเนี่ย มาบริหารจัดการในเรื่องงานคุณเลยนะ แล้วจะดีที่สุดหากท่านไหนอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะสมัครงานใหม่ในเดือนนี้นะคะคุณสามารถทำได้เพราะบางท่านเนี่ยมีการคิดที่จะลาออกจากงานอยู่แล้วในตอนนี้นะเพราะอะไรเพราะรู้สึกว่าการ ทำงานตรงนี้ดูไม่ก้าวหน้าขึ้นไปนะคะแต่ถามว่าเดี๋ยวต่อไปจะก้าวหน้าขึ้นมาไหมก้าวหน้าขึ้นมาเพียงแต่ว่าคุณต้องพัฒนาทักษะของคุณใหม่ นะคะส่วนคนที่ ยังไม่มีงานนะคะหรือกำลังหางานอยู่ในช่วงนี้นะ ก็ต้องใช้ความสามารถของคุณ skill ของคุณออกมาให้มากขึ้นนะคะอย่าเลือกงานนะ เรียกว่า ไม่ใช่ว่าอย่าเลือกงานต้องบอกว่าอย่าหวังแค่ที่เดียว นะคะ ถ้าคุณเคยสมัครแค่ช่องทางนี้คุณเปลี่ยนช่องทางใหม่เดี๋ยวคุณได้เลย นะจะมีคนติดต่อเข้ามานะคะจะทำให้คุณมี การมองเห็นจากโลกภายนอกที่มากขึ้นนะคะในเดือนนี้นะ ถ้ามาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะของชาวลัคนาและราศีกุมนะในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะต้องบริหารเงินหมุนเงินหน่อยเพราะอยู่ดีๆนะคะก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาแบบ ไม่ทันตั้งตัวนะคะบางท่านก็ได้ซื้อที่ดินใหม่เปลี่ยนแปลงอสังหา ปรับปรุงบ้านนะคะโดยเฉพาะบางท่านปรับปรุงห้องครัวแบบนี้นะ ซ่อมแซมบ้านนะคะก็จะทำให้มีการใช้จ่ายเงินก้อนโตขึ้นมานะคะหรือมีเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวเข้ามาทำให้คุณต้องมานั่งบริหารจัดการเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับเขานะคะแต่ถามว่าคุณสามารถรับมือได้ไหมรับมือได้นะคะแต่คุณต้องประหยัดมากขึ้นเท่านั้นเอง นะอย่าลืมแบ่งสรรปันส่วนงบของคุณให้ดีๆนะคะใช้ให้สมถะพอเพียงนะคะโดยเฉพาะรองเท้ากางเกงเนาะพวกเกี่ยวข้องกับการเดินทางทั้งหลายเนี่ย อ่าเรียกว่าอะไร จำกัดขอบเขตตัวเองหน่อยนะคะใช้ของเก่าที่มีก่อนก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนที่ fashionista ค่อนข้างพอสมควรแต่ไพ่บอกว่าให้มาเป็น hermit นิดนึงนะคะอยู่อย่างสมถะ เนาะอยู่อย่างสมถะนะคะ แล้วจะทำให้คุณเก็บเงินได้เพราะว่าตอนนี้การเงินของคุณมัน มีหลายช่องทางที่จะต้องหมุนน่ะ นะคะเลือกให้ที่จำเป็นก่อนเนาะแม้กระทั่งการลงทุนในการ ทำธุรกิจบางอย่างนะคะดูให้ชัดเจนเอาที่คุณเชี่ยวชาญจริงๆแล้วถึงทำ นะอย่าไปทำอะไรที่คุณไม่ได้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญหรือมีความรู้ในด้านนั้นไม่อย่างนั้นแล้วจะขาดทุนนะคะกำไรน้อยนิดไม่คุ้มค่าเหนื่อยเนาะหากใครคิดจะมูในเดือนนี้นะคะแนะนำนะให้ไหว้พระพิฆเนศนะคะสองคือองค์พ่อปู่ฤาษีต่างๆ นะคะ คนที่ คุณนับถือนะไม่ว่าจะเป็นพระศิวะก็สามารถไหว้ได้ก็เหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วก็ ขอให้ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงหรือ เรียกว่าอะไรโอนอ่อนตามความเชื่อของคุณ นั่นเองแล้วท่านจะช่วยให้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงต่างๆได้อย่างน้อยคุณก็มี ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเพื่อให้เกิดความสบายใจนะคะในบ้านถ้าหน้าบ้านมีน้ำรั่วน้ำซึมนะคะก็ ขอให้ระมัดระวังนะก็ไปแก้ไขให้ดีนะคะเพราะว่าจะทำให้เงินทองของคุณไม่รั่วไหลนะคะไฟในบ้านก็ เปิดให้สว่างหน่อยนะคะอะไรที่เสียที่เก่าที่พังแล้วก็ควรที่จะทิ้งก็ต้องทิ้งนะอย่ามัวแต่ลังเลนะคะเพื่อที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงพลังงานใหม่ๆเข้ามาในตัวคุณนะ นอกนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะอาจจะมีการที่มี น้ำผ่านบ้านได้นะช่วงนี้ก็จะมีการน้ำท่วมนิดนึงนะคะหน้าน้ำหลากก็ดูแลให้ดีๆยกข้าวของขึ้นมาหน่อยนะคะเผื่อว่าน้ำมากระทันหันคุณจะได้ป้องกัน ได้ทันท่วงทีนะโดยเฉพาะผ่านทางท่อหรือหน้าบ้านของคุณนั่นเองนะ แม้กระทั่งหน้ารถนะคะให้ระวังหม้อน้ำรั่ว นะหม้อน้ำรั่วหรือไฟในรถขาด นะคะ หมั่นเช็คสภาพรถหน่อยนะ สุขภาพในเดือนนี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีกุมนะหนึ่งมีความเครียดเข้ามานะคะสองคือมีอาการเบื่ออาหารนะกินได้น้อยลงนะคะกินอาหารซ้ำๆเดิมๆก็ขอให้จัดโภชนาการอาหารของคุณให้ดีนะ เพราะอะไรเพราะว่าคุณทำงานยุ่งมากเนี่ยจากไพ่ ราชินีดาบนะคะปัญหาอุปสรรคเยอะเครียดเยอะราชาไม้เท้าก็มานะเมจิเชียนก็มาเนี่ยบอกได้เลยว่าปัญหาการทำงานของคุณค่อนข้างที่จะเยอะจนทำให้คุณน่ะ ไม่สามารถมีเวลาพักผ่อนได้มากๆนะคะอยู่ดีก็มาแบบปุบปับแบบ Wheel of Fortune มาทีก็มาเยอะๆ แบบนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วจัดสรรโภชนาการของคุณด้วยจัดสรรเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ หากใครที่อยากจะมีบุตรในเดือนนี้มีโอกาสได้นะคะจาก Wheel of Fortune นะ แม้กระทั่งการเดินเหินในบ้านก็ต้องระวังการลื่นล้มได้ด้วยนะคะเกี่ยวกับ น้ำนะอย่าให้บ้านเฉอะแฉะนะคะ ดูแลให้ดีนะคะ เป็นห่วงนะ เกินการเดินข้ามถนนดูทางให้ดีอย่ามัวแต่ก้มเล่นโซเชียลนะคะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ ต่อมานะคะคนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกุมทั้งหลายนะคะในเดือนนี้นะก็บอกได้ว่า คนโสดนะคะชาวลัคนาราศีกุมตอนนี้คุณยังไม่ได้สนใจเลย นะคะเพราะว่าอะไรคุณมีภาระหน้าที่การงานต่างๆความเจริญก้าวหน้าของคุณ การที่ต้องการเติบโตต่างๆในชีวิตจัดระเบียบตัวเองและคุณอยากจะอยู่คนเดียวในช่วงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงปลีกวิเวกสันโดษ แบบพระฤาษีองค์นี้นะคะก็เลยทำให้บางท่านเนี่ยหายไปจากโลกโซเชียลเลยก็มีนะ ถึงแม้จำเป็นที่จะต้องทำเนี่ยจะทำก็ต่อเมื่อออกมาทำงานพอถึงเวลาอยู่บ้านคุณก็จะอยู่กับโลกส่วนตัวของตัวคุณเองนะชาวลัคนาราศีกุมดังนั้นแล้วนะคะก็เลยจะทำให้ ไม่ว่าใครจะเข้ามาขายขนมจีบให้คุณนะ คุณก็จะไม่สนใจทั้งนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่เองก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเปิดตัวเปิดใจนะคะในการที่จะเรียนรู้อยากมีเพื่อนใหม่อย่างเงี้ยคุณก็จะได้เพื่อนเพิ่มขึ้นนะคะคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาในลักษณะที่มาทำงานด้วยกันแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกันไปนะส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนต่อไปนะคะคุณก็ยังรู้สึกลังเลหวั่นวิตกว่าสรุปแล้วเขาจะเอายังไงกับเรานะ ก็ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆดูกันไปคุณมีเรื่องราวให้จัดการเยอะมากขึ้นนะคนที่รอคุณอยู่เนี่ยมาจากต่างถิ่นแดนไกลก็มีถ้าเกิดคุณ หยุด และจบความสัมพันธ์กับคนนี้นะคะคุณก็จะเจอใหม่ในอนาคตอีกนะคะมาผ่านทางการทำงานนะคะแม้กระทั่งช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันเนาะคนคนนี้นะคะบอกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยนะคะหรือรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณนะ บางท่านนะคะ เจอในลักษณะที่เป็นคนสันโดษได้ด้วยนะคะ เป็นคนเงียบๆที่ไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าไหร่ ก็เลยจะทำให้ ความสัมพันธ์มันค่อนข้างเป็นไปได้ช้า พัฒนากันไปได้ช้านิดนึงนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะ ก็บอกได้ว่า ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ ให้ระมัดระวังการเบื่อ นะ เนี่ยคุณเบื่อ จากไพ่สี่ถ้วย นะคะ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะหนีไปบวชนะ แฟนของคุณก็ทำงานหนักเหลือเกิน นะ รู้สึกได้ว่าไม่มีเวลาให้เลยนะคะ ไหนจะต้องบริหารค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้าน ไหนจะ ต้องทำงานต่างๆ ไม่อยู่บ้านนะคะ บ้านงานค่อนข้างที่จะหนัก นะ แต่คุณก็ต้องพูดกับเขาตรงๆนะคะ ว่าคุณอยากจะมีเวลาไปเที่ยวด้วยกันบ้าง อยากจะมีเวลาทำกิจกรรมด้วยกันบ้าง แบบนี้นะ เขาก็จะจัดสรรเวลามาให้คุณเองนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเก็บเงียบอย่างเงี้ย นะ ถึงเวลาก็ เดินหนีไม่พูดดีกว่า พูดแล้วเดี๋ยวทะเลาะกัน พูดแล้วเดี๋ยวมีปัญหา แล้วก็เอามาเก็บคิดวนคิดวนอยู่อย่างเงี้ยนะ มันก็เลยจะทำให้ความสัมพันธ์มันกลายเป็นจากที่กำลังดีๆอยู่นะคะ แย่ลงได้นะ ถึงขั้นมีโอกาส ที่จะ ทำให้เกิดเป็นความเคยชินและเลิกลากันไปได้ นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าอยากรักษาความสัมพันธ์ให้ดีนะ นี่ สี่ไม้เท้า นะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยก็คือต้องหันมาบอกรักกันบ่อยๆ นะคะ ชมกันบ้างเนาะ หากิจกรรม activity ออกไปร่วมกันบ้าง นะ บางท่านถ้าเกิดอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานก็อาจจะต้อง คิดทบทวนกับตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าคุณรู้สึกว่าคุณพอใจไหมนะคะ กับคนคนนี้นะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆนะคะ ลองแยกกันอยู่หรือไม่เจอกันสักพัก ดูให้ความคิดถึงทำงานบ้างเนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่า น้องยูนิคอร์นนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆตัวชาวลัคนาราศีกุมภ์ ทั้งหลายนะ ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาและราศีกุมภ์ในเดือนตุลาคมนี้บ้าง Happy Thought นะคะ ให้คิดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะ แล้วคุณจะได้เจอเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ บอกได้เลยว่าข่าวดีต่างๆของคุณกำลังมาแล้ว นะ คิดในแง่บวก มองโลกในแง่ดี นะ มองให้ถูกทิศถูกทางนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ย จะทำให้คุณเดินไปข้างหน้าได้ถูกต้อง มีเป้าหมายที่ดีและมีความทรงจำดีๆร่วมกันในทุกๆอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ อ่ะ ไปต่อมา try something new นะคะ ลองเรื่องราวใหม่ๆบ้าง อะไรที่คุณไม่เคยทำ ให้ลองทำดูนะ ไม่เคยคิดที่จะลองเลย ลองเลยนะคะ แล้วคุณจะได้รู้ว่า อ่ะ จริงๆแล้วเรื่องราวในชีวิตเนี่ยมีอะไรให้แปลกใหม่อีกเยอะ เนาะ และใบสุดท้ายนะคะ you are gifted นะคะ คุณมีพรสวรรค์นะในตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณใช้พรสวรรค์ความชาญฉลาดของคุณ ให้เป็น สิ่งที่ดีงาม ให้เป็นความภาคภูมิใจของตัวคุณเอง และทำประโยชน์ต่อคนรอบข้าง แม้กระทั่งต่อตัวคุณเอง ต่อคนที่คุณรัก คุณสามารถทำได้ทั้งหมดนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Romance Angel นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาราศีกุม ในเดือน ตุลาคมนี้บ้าง นะคะ ใบแรกนะคะ very soon นะ เรื่องราวที่คุณกำลังรอนะคะ คนรักที่คุณกำลังรอคอยเนี่ย ในเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆ บอกได้เลยว่ากำลังจะมาแล้วในเร็วๆนี้ นะ ไม่ต้องรีบร้อนใจไปนะคะ ใบต่อมา เรามาดูซิ passion นะคะ ก็ขอให้มี passion ในความรักนะ มีการวางความคิดแนวทางการใช้ชีวิตต่างๆ ต้องคุย กันเจรจากันมากขึ้น แล้วความรักของคุณจะพัฒนา ไปได้ไกลมากกว่าเดิมนะ ถ้าเกิดรู้สึกว่า passion ไม่ตรงกันนะคะ ก็ขอให้ หยุดไว้ตอนนี้ก็ยังมีความสามารถที่จะทัน ที่จะไม่ถลำลึกหรือเสียเวลากันไปมากต่อไปนะคะ แต่ถ้าเกิดสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ในเรื่อง passion นะ ก็จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้โดยที่ทั้งคู่มีความมั่นคงและยั่งยืนมากขึ้นนั่นเอง ใบสุดท้ายนะคะ codependency นะ อย่าทรมานตัวเองเลยนะคะ ออกมาจากจุดที่ทำให้สูญเสียความเป็นคุณซะเถอะ นะ ปล่อยวางเรื่องความรักที่ทำให้คุณรู้สึกทรมาน นะ แล้วจะทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าในความรักมากขึ้น ความรักครั้งไหนนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกหดหู่อึดอัดทรมาน ลองกลับไปทบทวน ลองกลับไปพูดคุย นะ กับตัวคุณเองในตอนนั้นนะคะ ว่าตอนนั้นมันเกิดความผิดพลาดอะไร นะคะ อยากจะบอกอะไรกับตัวคุณ หรืออยากจะบอกอะไรกับคนที่คุณเคยคบมาแล้ว มีปัญหาถึงขั้นจบ กันไปนะคะ อยากจะปลดปล่อยอะไรตัวเองออกมาให้ตัวเองเป็นอิสระสามารถทำได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจนะ ไม่ว่าอะไรขอให้สร้างพลังบวกให้ตัวเองให้มากๆ มองโลก ให้ออกไปกว้างไกลมากขึ้น มองหาสิ่งดีๆที่อยู่ในเรื่องราวที่แย่ๆนะคะ ปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปจากตัวเองซะ หากิจกรรมอะไรใหม่ๆทำนะคะ ได้ทดลองวางแผนชีวิตกัน การดำเนินชีวิตต่างๆ ให้ไปถึงเป้าหมายความสำเร็จที่ต้องการนะ ไม่แน่ว่าทางที่คุณไปลองนี้นะคะ ก็จะเป็นทางใหม่ที่ทำให้คุณก้าวไปได้ไกลมากกว่าเดิมนั่นเอง เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ